เขาบอกว่ามันเป็นที่ซ่องทำกุญแจที่ใหม่
เอาแบบตรงๆเลยนะ
เออใช่
คือผมนัดหญิงมาเย็ดที่นี่เลย
อ๋อโอเค
รู้สึกว่าพิธีกรดูวุ่นวายเหลือเกิน
อ่าสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้ฮะผมกับพี่บอลเนี่ย
น่า
ตามคุณมอสมาฮะ
อีกแล้ว
เขาบอกว่ามันเป็นที่ซ่องทำกุญแจที่ใหม่เฮ้ย
แน่นอน
อันนี้นี่เราเซอร์ไพรส์มากพี่
ต้องส่องดู
ใช่คือคุณมอสมันไม่รู้นะว่าเราตามมา
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะไปดูกันข้างในกันว่า
มันทำมันทำอะไรไว้
มัน ใช่พี่มันทำกุญแจจริงหรือเปล่า
ใช่ เปิดโรงงานทำกุญแจเปล่า
มาฮะตามมาฮะ
อันไหน
วันนี้เซอร์ไพรส์มากฮะ exclusive สุด
ดูดูขยะยังกองไว้อยู่เลย
ๆเออนี่ real จริง
เออ
real จริงซ่องทำกุญแจที่ใหม่ทุกคนเซอร์ไพรส์เลย
เฮ้ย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 สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับเฮ้ย
เฮ้ย
ผมไม่รู้ว่าจะมาเนี่ย อะไรเนี่ย
สวัสดีเหี้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย มาได้ยังไงเนี่ย คุณตามผมมาวะเนี่ย
ผมก็ตามคุณมาเลย
คุณจะมาตามผมมาได้ยังไงเนี่ย ผมมาทำกุญแจที่นี่
อ๋อครับ
นะครับ แล้วนี่คือเป็นบ้านใหม่ของผมนะครับคุณแจ๊คกับพี่บอลเชิญนั่งครับ
อ๋อ
ผมไม่รู้นะว่าจะมาเนี่ย
ครับผม
จัดเตรียมไว้สองที่เลยนะครับ คุณแจ๊คเนี่ย เอาจริงนะผมไม่สงสัยนะ แต่ว่าพี่บอลเนี่ยตามมาเนี่ยนี่คืออะไร คืออยากรู้ใช่ไหมว่าที่ทำกุญแจเนี่ยเป็นยังไง
แน่นอนขับรถมาดูว่ารังใหม่ของคุณมอสเป็นไง
คุณมอสไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าจะมา
แล้วไมค์กูอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย
อันนี้ผมผมติดไว้แล้วไง
อ๋อครับผม
ผมเตรียมไงผมจะเฮ้ยอยู่หน้าบ้านปุ๊บผมติดเลยกระชั้นชิดเหมือนกันนะครับ
อ๋อ โอ้โห
ก็ถือว่าน่ากลัวนะครับ เดี๋ยวเอาจริงนะว่าโซนในบ้านตอนนี้เนี่ยยังจัดของไม่เสร็จเลย
อ่ะยังไง อันนี้เลียวเลยว่าเพิ่งมาเพิ่งทำอะไรเสร็จเลย
เพิ่ง built-in คุณแจ๊ดเห็นไหมทีวีไม่มาเลยนะครับ
โอ้โห
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าอนาคตทำอะไรบ้างดีกว่าอันนี้คือมุมโซฟาครับอ่านี่ครับเต็มๆเลยครับ
ครับ
สามารถนั่งได้นะครับ เห็นเขาบอกว่าสามารถนั่งได้ถึงสิบคนด้วยกันอ่ะ built-in ก่อนตรงนี้ครับ
ครับยังไง
built-in ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเป็น
มันยิ่งใหญ่ยังไงอะ
เป็นรุ่นบรัง
โอ้โหอะไรคือบรังการ์ตูนหรือเปล่า
ไม่ไม่มันเป็นชื่อยี่ห้อเขานะครับเป็นโอ้โหสวยงามมากเลยนี่คือไม้แท้เนื้อแท้คืออร่อยมากเนื้อแท้
อ๋อครับผม ครับผม ใช่ฮะก็ไปกินได้ฮะ ครับของพี่โตเขา
<laughs> โอเค
นะฮะ
นี่ครับอ่านี่ฮะของพลุงพลังเลยนะครับ
นะครับผมซึ่งของไอ้พวกนี้เนี่ยคุณมอสเยกเองทั้งหมด
ใช่ครับจากสมุทรสาครมาอยุธยาเอาแบบตรงๆเลยนะ
เออใช่
คือผมนัดหญิงมาเย็ดที่นี่เลย
อ๋อโอเค อันนี้ก็อ่าหลังบ้านก็ไปเคลียร์กันเองฮะ
มันเป็นการแสดงนะครับเป็นหน้าฉายอย่างนี้
อ๋อครับผม ครับผม
นี่ผมบอกเลยว่าตรงนี้อาจจะเสียงกล้องหน่อยเพราะว่าเป็นมุมเกี่ยวกับ
ยังไงฮะ
การรับประทานอาหาร
ครับผม
นะครับโซนไฟอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีไมโครเวฟอะไรต่างๆนานามากมายนะครับดูตรงนี้ครับนี่ดูตู้เย็นเนี่ยนะยังไม่เอาไปวางไว้บนล็อกเลย
โอ้โหสุดยอดจริง
นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากเดี๋ยวเราดูหลังบ้านก่อนนะครับก่อนจะขึ้นขึ้นไปชั้นสองนะครับหลังบ้านอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่อลังการมากอนาคตเนี่ยผมกล่าวว่าจะทำตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ
อ่า อ่ายังไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นแม่น้ำไหลมาเลย
สระว่ายน้ำพ่อมึงคว้างแค่นี้ดู
มันเป็นมันเป็นนี่เป็นกระดานโต้คลื่นเป็น surf เล่น
อ๋อ
surf
โอเค
เป็นน้ำที่แบบพุ่งมาอย่างนี้แล้วผมก็
ผม
ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย อย่างนี้เลย
ผมว่าเอาไปจุดผียาดีกว่า แล้วก็ก็หลอนทำตรงไหนตรงเนี้ยมันเข้าเขากว่า
อันนี้จะเป็นสนามข้างบ้าน
อ่าครับผม
นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสนามนี้เนี่ย
อ่ะมันยังไงฮะ
ผมบอกว่านี่ไม่ใช่หญ้าธรรมดานะ
เป็นหญ้าอะไรฮะ
เป็นหญ้าที่คู่กับตาเฮ้ยคู่กับคู่กับคู่กับปู่
เออใช่เพราะว่าตามันคู่กับยาย สัตว์
เล่นเหี้ยเออ
เดี๋ยวเราลงดูชั้นสองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟนะฮะขึ้นขึ้นมาฮะขึ้นมาตามมานะฮะ
ขึ้นมาฮะตาตากล้องตามมาฮะตากล้อง
ตามมาฮะเรามาดูตรงโซนนี้ก่อน โซนนี้ไม่มีอะไรฮะ เป็นโซนเกี่ยวกับ อ่าเป็นเป็นของผู้หญิงนะครับไม่มีอะไรมากมายนะฮะโซนนี้ผมกะว่าจะเป็นโซนที่เอาไว้สำหรับเล่นเกมผมกะว่าจะทะลุปีกกำแพงจะเอาตัวนี้คือจะตัดทิ้งกำแพงเลย
ครับผม อ่าครับแล้วไงต่อ
แล้วก็จะเป็นเป็นจอสามมิติ
แล้วนั่งเล่นตรงตรงไหน
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอเค
อย่างนี้เลย
ก็จะโกรกมาเลย
กรกมาเลยอย่างเงี้ยเออนั่งเล่นอย่างนี้นะครับ
อ๋อโอเค โอเคโอ้โหเป็นอะไรที่เพ้อฝัน
เพ้อฝันอะไรคุณไม่รู้หรอกคุณคุณไม่เคยมาอยู่ที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือไฟนู้นนะอันนี้คือไฟนู้นนะโอเค
โอเคโอเค โอเคอันอันนี้ซ้อมตัวเองเพราะเพิ่งมาจริงๆมันเลี้ยว
สอนตัวเองนะ รู้สึกว่าพิธีกรดูวุ่นวายเหลือเกินนะครับอ่ะส่วนห้องน้ำก็มี detail นะครับห้องน้ำผมบอกเลยว่าเพิ่งจับเมื่อกี้เลยนะครับนี่เห็นไหมมีม่านบางทีโจรที่มาปุ๊บเนี่ยปุ๊บเฮ้ย
ครับผมยาย มาตามมา
ผมแก้ผ้าอยู่ผมก็เลยเข้าไปซ่อนอย่างนี้ได้
อ่า
หาตัวผมไม่เจอ
โอ้โหสุดยอดจริง
อ่ะเดี๋ยวลองดูห้องต่อไปดีกว่านะครับอ่ะห้องต่อมาครับผมบอกเลยว่าเอาจริงนะเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นงาน
ครับผม เป็น
loft ซะส่วนใหญ่
อ๋อครับเป็นห้องทำกุญแจ
เป็นห้องเชือด
อ๋อครับ
นะฮะเดี๋ยวผมจะซื้อทีวีไปเครื่องนึงแล้วก็หนังโป๊แผ่นหนึ่ง
อ่า อ่าครับก็ก็
นะครับแล้วก็บิวอารมณ์ตัวเอง
ให้ไว้เชือดเลยอืม
เชือดเลยแล้วก็แล้วก็พาผู้หญิงมาอยู่นี้แล้วก็ก็ถามไถ่ถาม
ใช่ฮะ
คือคือสองพันนัดมาสองพันไถ่ถามแล้วก็พอแยกย้ายกลับบ้าน
อ๋อ ครับผม
ไม่ถามสุขภาพเลยนะ
อ่า
ไปถามคนนู้นบ้าง
ได้ข่าวว่าห้องนี้เนี่ยจะแบบมาหาคนทำกุญแจอืม
ผู้ชายบางคนเอาแบบแนว dark เลย
อ่าครับผม
ผู้หญิงไม่ชอบผู้หญิงเห็นแล้วกลัว
ใช่มันต้องสว่างอย่างนี้
ซอฟต์ๆแบบนี้นะครับ
ก็คือเราเนี่ยจะพานักศึกษามาแล้วอ้างว่าเฮ้ยยังไม่ถึงบ้านเลยจริงแล้วตัวเองพานักศึกษามาเชือดแล้วก็ตัวเองก็เสแสร้งว่าเอ้ยเพิ่งถึง
อ๋อนะครับอ่า
อะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยพี่บอลจะตามมาด้วย
เออไม่น่าเชื่อจริงๆ
นะฮะไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ
เพราะผมจ้างพี่บอลมาเขาบอกว่า
อ๋อ
เขาเห็นคุณมอสทำตัวลับๆล่อๆ
ก็เลยตามมาแต่ไม่รู้นะพี่บอลชาร์จแบตที่นี่
ตามมาเลย อ่า อ่า
มึงไปดูที่ชาร์จแบตมา
อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นโทรศัพท์ใครก็ไม่รู้เดี๋ยวดูดิอ๋อโทรศัพท์ผมเองนะครับมึงขโมยของกูเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า
เอาดูข้างหลังก่อนข้างหลังผมบอกผมแนะนำมาก
ครับผม อะยังไงฮะ
อันนี้จะเป็นตู้เก็บแต่ละล็อกไม่เหมือนกันล็อกนี้โซนนี้จะเก็บซีดีโป๊
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเก็บเป็นสิ่งลามกอะไรต่างๆนะเขาเรียกว่าเป็นหนังสือโป๊หรือว่า
อ่าครับผม
sex toy
อ่าอ่าประมาณนี้
นะครับเอาไว้บิ้วอารมณ์นะครับอ่าต่อไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าพวกยาเสพติด
อ่าครับผม อ๋อ
ไม่มีไม่มี
เราไม่มี
ไม่มีไม่มีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรมากมายนะครับอ่ะตรงนี้มีระเบียงด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าตรงนี้มีระเบียงหรือเปล่าเปิดมา
ครับผมประมาณนี้ฮะ นี่ระเบียง โอ้พระเจ้า
นี่ฮะระเบียงสวยงามนะครับอ่ะเปิดไปดู
โอ้โหก็ถือว่าเฮ้ยมุมดีมากเลยนะ
อ่ะอ่ะทุกคนนะดูตรงนี้ฮะดูตรงนี้ฮะตรงนี้มันจะเป็นไอเนี่ยอะไรนะเป็นกระจก
เอออันนี้มีไม่บ่อยนะระเบียงมีกระจกแบบเนี้ยเป็นกระจกเนี้ยเออ
ใช่ใช่ครับก็ถือว่าเป็นกระจกที่เป็นงานดีมากเลยทุกคน
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นกระจกนิรภัยนะกระจกนิรภัย
ครับ นิรภัย
นะครับอ่าครับผม
อะอะไรมึงกระซิบกระสุนกระซิบกระซากอะไร
ไม่มีอะไรฮะก็ถือว่าโอ้โห exclusive มาก
ไอ้ก็สวยมากไอ้คือผมตกใจมากเลยนะ
ครับผม
ผมไม่รู้ว่าว่าจะมากันเอาจริง
เอางี้คือผมมาแล้วคุณมอสมีมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผมไหมมันจะเลี้ยงข้าวอะไรผมไหม
อ่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
มีเหรอ โอ้งี้ต้องรอติดตามนะว่าคุณมอสจะเลี้ยงอะไรเรานะครับผมก็
อ่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยงนะฮะ
ถือว่าเป็นที่กบดานใหม่นะถ้าเกิดคุณมอสเนี่ยหายหัวไปไหนก็คือมึงอยู่ที่นี่แน่นอน
โอ้โห อ่าอยู่ที่แน่นอนนะครับอ่ะ
อ่านะครับผมก็ตามตัวได้นะครับนะฮะ
ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปกันเดี๋ยวจะไปกินกัน
ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอโอ้ exclusive มากเอ้ยเดี๋ยวเราไปนะฮะเฮ้ย
ไปกินกันนะครับเดี๋ยว ไปเอ๊ะ
เรามาถึงนะฮะที่ที่เราจะมากินในวันนี้ฮะ
ครับ
ก็คือที่คุณมอสเขาขี้โมนะขี้โมหนา ว่าโอ้โหนี่อร่อยเหลือเกินนะฮะเป็นหมูกระทะ อ่าบ้านทองใบนะฮะดูฮะอันนี้เซตที่คุณมอสสั่งให้ผมดูบรรยากาศนะ ดูอันนี้คือติดริมน้ำจริงๆนะทุกคนนะ เนี่ยฮะ หวังว่าทุกคนจะประทับใจนะฮะเนี่ยลงเลยสามชั้นนี่
โอ้
โอ้โห
โอ้โหควันดูควัน
โอ้โหดูน่ากินขนาดไหนทุกคน
ลองลองง่ามเข้าปากทีนึงฮะ
ลองลองฮะนี่ฮะผมผมขอชิ้นนี้ฮะ
ชิ้นนี้เลยฮะ โตๆเลยฮะ
ผมขอแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ดูฮะดูฮะ ดูฮะ จิ้มเข้าไปน้ำจิ้มอันนี้ผสมเอานะฮะ
อืม
ดูฮะ
อือหือ
อือหือ
ดูดูเสียงแบบเต็มๆฮะ
ไม่สุกอ๋อไม่ใช่ครับ อร่อยดี
ครับ
โอ้โห ถือว่าประทับใจมาก
อ๋อ
โอ้เฮ้ยดี
เรือได้เหรอวะ นี่ไง อย่างเจ๋ง
อืม คือสำเร็จความใคร่
เรียบร้อย มันดีอย่างนี้นี่เอง
อ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานเหนื่อยกันทั้งวันละผมสะกดรอยตามคุณมอสมาแต่ว่าคุณมอสใจดีมาเลี้ยงหมูกระทะผมวันนี้เราก็ได้เห็นทั้งซ่อง ทำกุญแจของคุณมอส
อืมครับ
โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก
ครับ
นะฮะไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะฮะคลิปหน้าคลิปต่อไป
ครับ ครับ
MOVIE DOG ก็จะไปไหนก็รอติดตามด้วย
ครับอ่ะปิดปิดนะปิดนะครับ
ปิดไหน
มือปิดก่อน